อ่ะเริ่มแล้วนะเร็วๆได้เลยเร็วเร็วเพลงอ่ะอ่ะจูเนียร์ ฟลุ๊คครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
มางาน Kazz Award เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
<coughs> โอ้ยตื่นเต้นแล้วก็ยินดียินดีใช่ครับ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจมากเลยครับที่ทาง Kazz Award แล้วก็จัดงานได้ที่เอ่อ ขอโทษครับที่ทาง Kazz Award ได้จัดงานให้กับพวกเราในวันนี้นะครับผมทุกคนเลย
งานอ่ารับอ่า ใช่ครับผมจริงๆก็ทุกฝ่ายเลย
ใช่ทุกฝ่ายเลยทุกฝ่ายเลยครับ
เราปีแรกที่มาหรือเปล่าคะ
ปีแรกครับผม
ในปีแรก
ปีแรกเลยครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศแบบเดินพรมแบบโอ้โหเสียงกรี๊ดต้อนรับเรา
อ๋อ
เปล่า
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีจริงๆเลยนะครับผม่กรี๊ดเสียงดังมาก
ใช เสียงดัง
วันนี้วันนี้คือทางนู้นรับรางวัลไปแล้ว
เขินเลย ครับผม
ครับ
เรามาเชียร์ใครอีกไหม
เชียร์ผมเชียร์ผม
ผมเหรอหมายถึงผมเหรอมาเชียร์เขาแหละ เขาได้รางวัลน่ะ
<laughs>
เมื่อไหร่ผมจะได้วะเนี่ยคุณจะได้มาเชียร์บ้าง
อ๋อ
เรามาเชียร์เขาหรือเรามาเชียร์ใคร
มาเชียร์เขา
อืม
เขาได้รางวัลแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ยินดีกับเขาด้วยเออได้ไม่ได้ไม่ได้ได้คนเดียวไม่ได้ได้คนเดียว ได้ทุกคน
นอกจากนี้เรามีลุ้นรางวัลอะไรอีกหรือเปล่า หมายถึงว่าลุ้นเชียร์ใครอีกไหม
อ๋อ ก็จริงๆก็ทุกๆคนเลย
<laughs> จะตอบมาไม่รู้ได้ไหมครับผมจริงๆก็ก็ก็เชียร์ทุกคนที่ที่ได้
ทุกทุกๆคนเลย
โอ้ยตกใจ ก็เชียร์ทุกคนที่ได้เนี่ยพี่ไม้เลยพี่ไม้หนุ่มปังแห่งปีสุดยอดพี่ไม้หล่อมาก
พี่ไม้ครับผม พี่ไม้เลยครับพี่ไม้เลยฮะ
เราไปเพิ่งไป fan meet กันมาใช่ไหมคะ
ครับผม
เพิ่งไป fan meet มาเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ครับผม
อบอุ่นมาก
อบอุ่นใช่แฟนคลับที่ไทเปต้อนรับเราอย่างดีเลย
ใช่
ประหนึ่งบุคคลในครอบครัวท่านหนึ่งเลยจริง่
ใช
มีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้างไหมแฟนๆที่ไทเป
ก็มีเพลงใหม่ที่แบบไม่ได้ไม่ได้โชว์ที่ไทย
ๆใช่ก็ไปโชว์ที่นู่นมีร้องเพลงแล้วก็มี
มีเกมมีกิจกรรม
มีเกมมีเกมกิจกรรมอะไรด้วยครับ
แล้วแฟนๆเขาทำอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้างไหมที่แบบเฮ้ย
อ๋อก็มารอรับเราที่
ใช่
ที่สนามบินตั้งแต่วันที่มาเลยครับแล้วก็ส่งกลับด้วย
ใช่ แล้วก็แล้วก็มีตู้ตู้ตู้ถ่ายรูป
อ่า ตู้ถ่ายรูปใช่ตู้ถ่ายรูป
ตู้ถ่ายรูป ตู้ถ่ายรูปเขาเรียกอะไรอะ ที่มันเป็นแผ่นนะพี่
อ่าอ่า
ตู้ตู้ถ่ายรูป
<coughs> เออตู้ถ่ายรูป
ก็คือเราแบบเซอร์ไพรส์เลยไม่ไม่ ไม่เคยไม่มีมาก่อน
ไม่คือเขาเขาเขียนขอบเป็นรูปพวกเราไง
อ๋อไม่ไม่
อ่า
ครับเหมือนแบบ
ใช่
ขอบเป็นรูปพวกเรา
แล้วเราเข้าไปถ่ายมาไหม
ได้ได้ได้
ถ่าย
แฟนๆเห็นหรือยังโพสต์หรือยัง
ยัง
ว่าทำไมรออะไรรอเลิก
ยัง ยังไม่ได้โพสต์
รอ
ยังไม่ได้โพสต์เหรอ เออยังยัง
ยัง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 
ยังยัง
โพสต์ไหม
โพสต์โพสต์โพสต์อยู่แล้วโพสต์
โพสโพสโพสครับโพส
โพสต์เลยไหมอ่ะมือถือมาโพสต์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนไงเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
เออสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
มีหลายรูปเหรอเลือกอยู่เหรอหรือยังไง
ไม่มีอยู่รูปเดียวแหละ
รูปเดียวรูปเดียวรูปเดียวแหละฮะ เย้
อ่ะอันนี้เราลุ้นทุกคนนะได้รางวัลหมด
ได้ได้ครับ
นอกจากนี้เรา มีอะไรอีกไหมเพราะว่าแฟนมีตเราที่ผ่านมาก็คือโอ้โห เต็มทำร้ายเหมือนกันเนอะทั้งทั้งอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
ครับผมถามว่าจะมีอีกไหมเหรอหรือว่าไงนะไม่ได้ยิน
อ่าแฟนมี
จะมี
แฟนมีตของเราที่เพิ่งผ่านไปเนอะเออที่ได้ไปต่อที่ไทยอ่ะเออ
ครับผม
ก็วันนั้นก็คือแฟนๆรูปเลิฟอะไรพวกนี้เต็มไทม์ไลน์เลยเป็นยังไงบ้างคะคือ feedback
ใช่
โอ้โหดีมากพี่แม่ดีมาก
เขาก็อยากให้กลับไปอีก <laughs> เขา
<laughs>
ก็อยากให้ไปต่ออีก
อยากให้ อยากให้ไปอีกใช่
ใช่ใช่เขาอยากให้ทำอีกอยากให้มีแฟนมีตอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อยากให้มีแฟนมีตอีกที่ไทยก็เหมือนกัน
ใช่
อืม ยังตอนนี้ยังก่อน
ต้อง ข้างบนเลยครับ ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์จากพวกเราก่อนใช่
ใช่
ไม่อะไรเอ่ย
ครับผมโปรเจกต์พิเศษ
โปรเจกต์พิเศษ
ใช่
ประกาศแล้วหรือยังคะ
ประกาศแล้ว
ประกาศในงานแฟนมีตไปแล้วครับผม
ยังไงบ้าง
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
อ๋อยัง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 ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันครับผมยังอยู่ในกระบวนการอยู่ขั้นตอนอยู่ครับ
แสดงว่าคือได้เจอแน่นอน
ได้เจอครับ
ครับผม
แน่นอนใครที่รออยู่
ใช่ครับ
ให้รอก่อน
ได้เพราะว่าอ่าในซีรีส์เห็นแต่แบบขมๆไงเขาเลยอยากเห็นหวานเยอะๆบ้าง
รอก่อนแป๊บนึง
มันหวานน้อยไป
อ่าใช่แต่จะออกมาในรูปแบบไหนนะรูปแบบซีรีส์หรือเปล่า
เออใช่
วันนี้เราก็จะหวานเลยหวานร้อยอ่ะ
นะ
ใช่หวานลอย
หวานร้อยเลย
วันนี้หวานร้อยโชว์หน่อยได้ไหม
คือยังไง
<laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เออหวานหวานไม่ถึงร้อยก็ได้หวานแปดสิบ
ทำยังไงอ่ะ
เออทำยังไงดีอะเวลาเราหวาน
จริงๆพวกเราผมหวานไปกันที่ไทเปไปแล้วอ่ะ จะต้องเห็นที่นี่อีกเหรอ
ไทยล่ะ
เดี๋ยว
นะครับก็เห็นแล้ว
<laughs>
เขาอาจจะอยากเห็นแบบสดๆที่ไทยบ้างนี่
คือทำอะไรอ่ะอ่ะขอตัวอย่าง ไม่ใช่ตัวอย่าง บอกบอกหน่อยเกริ่นได้ไหมต้องทำไงแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยตอนนี้คุณรู้หวานยังไงดี
อ่าซีรีส์เราขมนะ
เออ
ไม่มันจะได้มีความแตกต่างไงเราไปต่อแบบหวาน
อ๋ออ่ะให้เกริ่นเกริ่นก่อนเดี๋ยวที่เหลือไปรอดูในซีรีส์ภาคต่อเลยกันไม่ซีรีส์หรือเปล่า
เออ ซีรีส์หรือเปล่า
โอเค
ไม่ได้เลยเออ
เออไม่ได้เออ เออพลาด
ตัดไม่ทันแล้ว เจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอนครับ
เจอกันครับ
แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ
นอกจากนี้คือ
นอกจากความพิเศษที่ประกาศไปแล้วเนี่ยเรามีอะไรอีกไหมเราสองคน
อ๋อของผมก็มีปลายปีมีละครเอ่ออุบัติรักเกาะสวรรค์ครับ แล้วตอนนี้กำลังถ่ายยี่หวาดาตังอยู่ครับ
ครับผมของผมก็กลางปีนี้จะมีน่านฟ้าชลาลัยครับผมแล้วก็มีเอ่อยายปลาไหลกับนายไฮโซแล้วก็ สิบตุลาคมนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคสองครับฝากด้วยนะครับผมนี่
เราก็งานแน่นๆกันทั้งนั้นเลยนะทั้งคู่เลย
ครับผม
งานแน่นๆกันจริงๆรักษาสุขภาพเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
ช่วงนี้ก็
ไอคอกไอแคกอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
ไม่อากาศมันเปลี่ยนไง อากาศมันเปลี่ยนเร็วเกินก็เลยแบบ
ใช่
นิดนึง
เจ็บคอมานิดนึง
แต่ว่ายังไหวอยู่
ไหวอยู่ครับ
ไหวสบายมากครับ
อ่ะขายคู่เราหน่อยหมายถึงว่า
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมสำหรับสำหรับพรีเซนเตอร์นะคู่นะ
<laughs>
รับนะครับพูดตรงๆเลยว่ารับพรีเซนเตอร์คู่นะ
ว่างอยู่นะครับ
ว่างมากเลยนะครับผม
ว่างเลย
พร้อมทำงานเสมอ
ใช่พร้อมทำงานเสมอ
จะจะให้ไปโชว์ตัวที่ไหนก็พร้อมได้หมดเลยได้เลยครับผม
ได้เลยฮะ ทำได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่างเลยครับผม เราเพลงก็ได้ครับผมเดี๋ยว
ได้โหได้ได้
สำหรับงานไหนที่ฝึกให้ได้หมดนะฮะ
เออ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ขอโทษนะ
พี่เขาบอกไม่ได้อะไรเลย
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
วันนี้ก็หมดนะคะ
ครับผม